ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หลังจากที่หายหน้าหายตาไปหลายวันอยู่เนาะค่ะ ก็พอดีมีเหตุฉุกเฉินเนาะค่ะเนาะ มีพี่น้องเพิ่นเสียชีวิตเนาะค่ะ ก็เลยให้พี่สาวของช่างเพิ่นเสียชีวิตเนาะค่ะ ก็เลยได้ไปงานศพเนาะค่ะเนาะ ก็เลยหายหน้าหายตาไปหลายวัน กลับคืนมาอีกคือเก่าค่ะ ยายบลกลับมา เริ่มมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็คือเป็นเพนียดที่จะส่งมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ มีอยู่หกตัวบ่พ่อ สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวเนาะค่ะ มีชานตรง ชานตรงสองข้างทรงดอกบัวค่ะ แล้วก็มีชานตรงเมตร 20 ตัวแรกนี่เมตร 10 เนาะค่ะ อันนี้เมตร 10 แล้วก็มาเมตร 20 ทรงกลมเนาะค่ะ แล้วก็มีชานตรงดอกบัวเอนหลังเนาะค่ะ แล้วก็มีชานหัก ชานหักเมตร 10 อีกเนาะค่ะ ทรงดอกบัวคือกันนะคะ แล้วก็มีชานตรง ชานตรงข้างเดียวเอนหลังคือกันเนาะค่ะ ดอกบัวเอนหลัง แล้วก็มีชานหักข้างเดียวเนาะค่ะ ทรงดอกบัว ซื่อบ่แม่นเอนหลังเนาะค่ะ ดอกบัวตรงเลย สวยๆเลยเนาะค่ะเนาะ กะยายบลกะแจ้งลูกค้าไว้หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เหลืออยู่ผู้หนึ่งเนาะค่ะ ที่บ่ทันโอนเงิน เพิ่นกะรอคิวเพิ่นอยู่ รอเพิ่นอยู่ เพราะว่าติดต่อเพิ่นบ่ได้ เพิ่นสงสัยทำงานละมั้งค่ะ มื้อแลงยังสิโทรไปใหม่อีกนะคะ เพิ่นก็แจ้งว่าสิบอกให้ยายบลโทรไปยามแลงล่ะค่ะ แต่ว่ายายบลก็เลยโทรเล่น โทรไปถามเพิ่นเบิ่งเผื่อเพิ่นรับเนาะค่ะเนาะ ก็เดี๋ยวตอนแลงยังสิโทรบอกเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ ก็มีอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ ห้าหกตัวนี่ ช่างเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดตัวนี้ใส่อีก นี่ ลูกค้าพร้อมโอนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าหังยาก หังก็สิกลับมาเนาะค่ะเนาะ ไปงานหังก็กลับมา ว่าสิเอามาตั้งไว้แล้ว จักสิได้ส่งบ่ได้ส่งเด้อลูกค้าเอ้ย เดี๋ยวรอเบิ่ง ช่างเพิ่นสิได้แล้วบ่มื้อแลง คันมื้อแลงมัดกรงมัดหยังแล้วก็บ่แน่อาจจะได้ไปนำหมู่เนาะค่ะเนาะ เป็นเจ็ดตัวเนาะค่ะ มีอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ รอบนี้ ก็บ่ทันได้รู้ว่าเป็นสีใดแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวช่างเพิ่นสิค่อยทยอยเฮ็ดไปทีละตัวว่าทรงนี้เป็นสีใดเนาะค่ะ เดี๋ยวช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อย พ่นสีพ่นหยังเรียบร้อย เดี๋ยวยายบลถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็มาอัปเดต ก่อนจะส่งของคือเก่าค่ะ ก็ห่างหายไปหลายวันเนาะค่ะเนาะ ก็เหตุฉุกเฉิน เหตุฉุกเฉินก็ได้ห่างไป 4-5 มื้อเนาะค่ะ บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ กลับมาคือเก่าค่ะ มาเฮ็ดงานคือเก่า นี่ค่ะ ยายบลกับช่างก็เคี่ยวเต็มที่แล้วค่ะ เพราะว่างานเดี๋ยวนี้ยาวฮอดสิ้นเดือนเลยเนาะค่ะ ยาวฮอดสิ้นเดือนเลย แต่ว่าก็มีแต่ขั้นตรงค่อนบนไปจั่งซั้นล่ะค่ะ ก็ได้ไวอยู่ เหลือสั้นหักอยู่อีกสองสามตัวก็สิหมดแล้ว ก็สิเป็นสั้นตรงเป็นค่อนบนเนาะค่ะ เร่งอย่างเต็มที่ ย้านลูกค้าถ่าโดนเนาะค่ะเนาะ จั่งถ้าเบิ่งว่าแต่ละตัวมันสีใดแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวคอยติดตาม คอยติดตามเบิ่ง เดี๋ยวยายบลถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ช่างเพิ่นก็เคี่ยวเต็มที่เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวให้ช่างเพิ่นทาสีพ่นสีเรียบร้อยก่อน ให้มันงามๆ สวยๆ แล้วเดี๋ยวบลเอาลงให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ